ผมทำงานทุกที่ก็มันเป้าหมายผมเหมือนกันมัน นักกีฬา ขับมาเร็วที่สุดแล้วก็มันแข็งแรงที่สุดแล้วก็มันให้เล่นดีที่สุดแต่ว่าถ้ามีโอกาส ช่วยได้ทีมชาติก็มัน อยาก เข้าได้ตลอดทีมชาติครับอยากได้ทำงานทีมชาติตลอดครับ ผมชื่อโยเฮนะครับ ตำแหน่งกายภาพบำบัดนะครับ ใช่ครับมันเรียนที่กายภาพที่ญี่ปุ่นมัน sport science ด้วยแล้วก็ medical มันรักษาด้วยนะครับ ถ้าพูดตรงๆอะมันไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอล ที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันผมทำงาน sport clinic มา ที่ sport clinic ที่ ลูกค้ามันเกี่ยวกับฟุตบอล ของลูกค้ามาเยอะด้วยอะไรประมาณนี้ครับ คือน่าจะตอนนี้ คนรู้จักน้อยแต่ว่า คนเมื่อก่อนอยู่เล่นชลบุรี FC คุชิดะโทรมาผมว่ามาได้ไหมยังไงประมาณนี้ครับ ก็อยู่ปีแรกอยู่ครั้งแรกชลบุรี FC อยู่5 ปีแล้วก็ไปต่อ ทีมชาติ4 ปี แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ด1 ปีครึ่ง แล้วก็ตอนนี้ อยู่ประจวบ FC ครับ ก็ตอนนั้นช่วงมาโควิดแล้วก็ทีมชาติก็แข่งไม่ได้ด้วยแล้วก็มัน ไม่ได้ทำงานแล้วก็มันแต่ว่าไทยลีกยังแข่งกันอยู่ก็มันผมมีโอกาสหาทำงานด้วยประมาณนี้ครับแล้วก็พอดีนักกีฬาติดต่อมาผมแล้วก็มีไปได้ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ อิชิ ที่หลังผมครับก็ตอนแรกอยู่กับกาม่าครับ ก็ผมรู้สึก พี่สามคนนี้มัน มืออาชีพ มันใกล้เคียงกันครับแต่ว่าคนละนิสัย ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่ามันโฟกัสฟุตบอลมันใกล้เคียงแล้วก็ผมก็ทำกันง่ายมากก็คุยกันง่ายด้วยแล้วก็มันเขาก็ ยอม ฝังผมว่า คนนี้คนนี้อะไรบ้างอะไรบ้างก็เขาก็ฝังผมด้วยครับ ก็ทำกันง่ายครับ ก็คนไทยก็บางคนก็มันเข้มมันก็ไม่มีมัน แปะอยู่แล้วครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็มัน นิสัย มันของญี่ปุ่นว่ามันอิชิก็เวลาตรงเวลาถ้าตรงเวลาก็ชัดเจนก็มันเวลาแข่งก็มันทำงานชัดเจนมากกว่าประมาณนี้ครับมันไม่ได้ชิวๆอะไรมันชัดเจนมากกว่าประมาณนี้แต่ว่าคนไทยก็ ตอนนี้มันเปลี่ยน generation ทุกคนประสบการณ์เยอะขึ้นมาแล้วก็มันดีขึ้นเยอะครับก็มันไม่ใช่ว่าอะไรดีอะไรดีครับมันใกล้เคียงกันแต่ว่าคนละ มันคนละ way ครับประมาณนี้ ผมทำงานทุกที่ก็มันเป้าหมายผมเหมือนกันมัน นักกีฬา ขับมาเร็วที่สุดแล้วก็มันแข็งแรงที่สุดแล้วก็มันให้เล่นดีที่สุดมันให้ช่วยที่สโมสรก็ทีมชาติประมาณนี้ครับ ก็ต้องมันคุยกันนักกีฬาว่ามัน communicate มันต้องประมาณนี้นะมัน process ต้องให้เข้าใจชัดเจนก่อนแล้วก็นักกีฬาก็มันให้เข้าใจก่อนแล้วก็ คุยกันแล้วก็มันทำงานเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็เขาก็มันยอมพยายามทำงานรักษากายภาพแล้วก็มันเขาก็มันตั้งใจอยากกลับมาเร็วที่สุดประมาณนี้ครับมันทำด้วยกันประมาณนี้ครับ จริงๆกายภาพ ที่ประเทศไทยมันแค่ มันต่อแรกรักษาอันเดียวมันสามารถว่ามันอุลตราซาวด์อะไรกระตุ้นไฟฟ้า ไม่ค่อยช่วยนวด massage แต่ว่ามันต้อง ช่วยกันตลอดมันนวดด้วยแล้วก็รักษาด้วยแล้วก็เอ็กซ์ไซส์มันฟื้นฟูกลับมาเร็วที่สุดประมาณนี้ครับ ได้ครับ <laughs> ก็มันอิชิก็ มันพยายามให้เข้าใจ นักกีฬาคนไทยด้วยแล้วเขาก็เต็มที่อยู่แล้วครับก็มันถ้าเต็มที่ก็มันนักกีฬาก็มันเข้าใจเขาก็มัน อิชิว่า นักกีฬาก็อิชิว่าคิด อะไร แค่เขาก็อยากโชว์ด้วยประมาณนี้ครับ ก็มันถ้าช่วยกันก็มัน น่าจะได้ครับ <laughs> ก็มีความสุขครับ <laughs> รู้สึก มีความสุข ก็ทำงานง่ายแล้วก็มัน happy มากประมาณนี้ครับ ตอนนั้นโค้ชแฮงมัน technical director ที่ทีมชาติครับก็ผมก็พอดี หมดสัญญาชลบุรีแล้วก็ เฮงซัง ช่วยผมว่ามาทีมชาติไหมประมาณนี้ครับ โค้ช รายวัฒน์แล้วก็เอโกโน่ครับ ก็ถ้าพูดตรงๆครับมัน ช่วย ทีมชาติก็มันพยายามเต็มที่แต่ว่าผมอยู่ที่ประจวบ FC ก็โฟกัสประจวบ FC มันให้ดีที่สุดช่วยดีที่สุดแต่ว่าถ้ามีโอกาส ช่วยได้ทีมชาติก็มัน อยาก เข้าได้ตลอดทีมชาติครับทำงาน อยากได้ทำงานทีมชาติตลอดครับ ก็ทีมชาติก็รู้สึกไม่เหมือนกันกับ สโมสรครับมัน คน นักกีฬาทีมชาติก็มัน มีหลายคนรู้จักกันแล้วก็คุยกันก็สนุกแล้วก็เล่นก็มันดูก็ สนุกดีครับ ก็ผมภาษาไทยไม่คุยเดียงครับ ก็ <laughs> มันตอนแรกมันอยู่ชลบุรีมันคุยกับนักกีฬาแล้วก็มันผู้ช่วยแก่ป้าก็มันภาษา ไทย คือ นี่คืออะไร นี่คืออะไรนี่คืออะไรก็มัน คุยกันตลอดแล้วก็มันเข้าใจขึ้นมากขึ้นแล้วก็เสียงก็ยากแต่ว่าตอนนี้แค่ดีขึ้นเฉยๆครับแต่ยังไม่ได้พูดชัดเจนมากกว่า <laughs> ぜひไทย代表を応援してください。よろしくお願いします。ขอให้เชียร์ทีมชาติไทยนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ。